โครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยองค์การบริหารส่วนตำบลหัวสำโรง อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี วันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามกีฬาฟุตบอลวัดมะค่า ตำบลหัวสำโรง อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี นายเรืองเพชร ท้วมวงศ์วันโน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวสำโรง เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสันติวงศ์พยอม ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหัวสำโรง เป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ โครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด ซึ่งการจัดการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ มีดังนี้ หนึ่ง ฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี หรือไม่เกินชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สอง ฟุตบอลชายเชื่อมสัมพันธ์พนักงานชายกับทีมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทีมฟุตบอล วี ไอ พี อาวุโส สาม วอลเลย์บอลเชื่อมสัมพันธ์พนักงานหญิงและทีมกำนันผู้ใหญ่บ้าน สี่ การแข่งขันกีฬาพื้นบ้านชักเย่อระหว่างทีมพนักงานอบต.กับทีมกำนันผู้ใหญ่บ้าน การวิ่งกระสอบและ ห้า การแข่งขันกีฬาขาไถของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนประชาชนได้มีการออกกำลังกายเพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรง ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติดให้โทษ การเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานภาครัฐส่วนราชการผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ประชาชนในพื้นที่และเยาวชนตำบลหัวสำโรง ร่วมใจป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดทุกประเภท นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนในตำบลหัวสำโรงและประชาชนทั่วไปได้เล่นกีฬาได้รู้รักสามัคคีรู้แพ้รู้ชนะรู้จักการให้อภัย มีทีมฟุตบอลเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด แปด ทีม โดยมีผู้จัดการทีมกีฬาเด็กเยาวชนประชาชนและนักกีฬาเข้าร่วมโครงการครั้งนี้กว่า สองร้อย คน ซึ่งการแข่งขันกีฬาจัดขึ้นระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สอง วัน ซึ่งในวันที่ สี่ พฤษภาคมในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นพิธีปิดการแข่งขันพร้อมมอบถ้วยรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศในกีฬาประเภทต่างๆ โดยนายเรืองเพชรท้วมวงศ์วันโน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวสำโรงประธานในพิธี เป็นผู้มอบถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัล ต่อจากนั้นได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและถ่ายภาพร่วมกันไว้เป็นที่ระลึก ในการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลหัวสำโรงได้รับความร่วมมือจากคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลหัวสำโรง สมาชิกสภากำนันผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ หนึ่งถึงสิบห้า ของตำบลหัวสำโรง ตลอดจนหน่วยงานเอกชนบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่ให้การสนับสนุนในการจัดงาน รวมถึงผู้มีใจรักในด้านกีฬา และขอขอบคุณโรงเรียนวัดโพเกษตร โรงเรียนวัดมะค่า และวัดมะค่าที่เอื้อเฟื้อสถานที่จัดการแข่งขัน ทำให้การจัดงานในครั้งนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นและสำเร็จลุล่วงเป็นอย่างดี เป็นที่ถูกอกถูกใจแก่เยาวชนประชาชนเป็นอย่างมาก โดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวสำโรงได้กล่าวปิดโครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างเป็นทางการ รายการสาระดีๆสนธยาศรีดีดำเนินรายการสวัสดีครับ
และการปิดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจัดโดยอบต.หัวสำโรงนะครับเรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวสำโรง ท่านคณะผู้บริหารท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษาตลอดจนนักกีฬาประชาชนตำบลหัวสำโรงที่เคารพทุกท่านครับ ผม ในนามของคณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อบต.หัวสำโรง ขอขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในในครั้งนี้ ลำดับต่อไป จะเป็นการมอบ รางวัลและเงินรางวัลให้แก่ ทีมที่ชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับหนึ่งรองชนะเลิศอันดับสอง รางวัลชมเชย รางวัลดาวซันโว และรางวัลนักกีฬาดีเด่นแรกนะครับที่จะมอบให้นะครับเป็นรางวัลนักกีฬาดีเด่นในการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับได้แก่ เด็กหญิงพรพิชามิ่งทอง ทีม อบต.งิ้วลายนะครับ นะครับนักกีฬาหญิง คนเดียว นะครับในแมตช์การแข่งขันครั้งนี้นะครับ นะครับเล่นไม่แพ้ผู้ชายเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้แก่เด็กหญิงพรพิชามิ่งทองนะครับทีมอบต.งิ้วลาย ลำดับต่อไป เป็น รางวัลดาวซันโวในการแข่งขันกีฬาครั้งนี้นะครับได้แก่ นะครับเด็กชายธนดลทางสันเทียนะครับ ขอเสียงปรบมือให้ กำลังใจนะครับเด็กชายธนดลนะครับ ไปได้แก่รองชนะเลิศอันดับที่สอง โครงการการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดนะครับได้แก่ ชมรมกีฬาวัดเกตครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมชมรมกีฬาวัดเกตนะฮะเชิญตัวแทนมอบ อีกท่านหนึ่งขึ้นไปรับ ลำดับต่อไปขอเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวสำโรงนะครับประธานในพิธี ได้กล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นสิริมงคลแก่นักกีฬาเจ้าหน้าที่และผู้ และกล่าวขอบคุณผู้มีส่วนร่วมในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้
เรียนคณะกรรมการดำเนินการโครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักกีฬาและผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปิดโครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขององค์การบริหารส่วนตำบลหัวสำโรงในวันนี้ ร่วมการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ที่ทำให้การจัดโครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลุล่วงไปด้วยดี ในโอกาสนี้ขอแสดงความยินดีกับ นักกีฬาที่ได้รับชัยชนะทุกคน และสำหรับทีมที่แพ้ก็ขอให้พยายามฝึกฝน ต่อไปเพื่อจะพบความสำเร็จในโอกาสข้างหน้า ขอบคุณครับ